โอ้กู กำลังหาคนสิไปกินให้อยู่เว้ย พอดีเลย
วิธีการเนาะ
ไปเอาช้อนมาให้ลุงเนาะ
ลวกเอาจะแซ่บ มันหวานมันมันหืนลวกแซ่บ
ก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวกูไปเอามาให้ก็ได้อันนี้แซ่บ
เลิกงานมาครับ
มึงกดท้ายยัง
เดี๋ยวกูไปเอามาอีก
ไปแล้ว
มึงบอก
อันนี้ก็ได้อันบ่ดิบก็ได้
มันหืนที่แสบมันแห้งเข้ากันดี
หลังกล่องเฮา
กูก็ว่านี่แล้ว
ใส่เลือดลงไป
มันต้มมัน
อันไหน
มึงไปเก็บผักมาให้อ่านก่อน
ผักใส่เขาเก็บมาแล้วเด้อ
บอกกูจะ
ล้างน้ำไว้อยู่
ผักกันนะ ผักกาดกวางตุ้ง
จะได้มั้ย โอ้ ก็แหล่งนอนเว้ย
ใช้ครับบักหมูครับบอก เพื่อบอกกิน
อักมันก็ได้
ว่า
ก้อยเนื้อครับพี่น้อง นี่ กินกับน้ากับหลาน
ลุงครับแต่กล่องจักบาทดิ
วะ
จักบาท
โว้ยซื้อมาใหม่ตัวนั้นน่ะ ของเก่ามันพังแล้ว
กะ เอานี่รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เลือดก่อน ไปดีกัน
หมดถุงรถ
ขมปะ
บ่คมดอกแต่
ฮะ
บ่ว่ากินได้บ่นุ่งกินขม
ปูบ่กินขมไง
แต่นุ่งกินอะไรอยู่แล้วขมนะ
เฮ็ดแจ่วเอาตั้งหากขม
บ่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 
ใส่พ่อนี่เสือ
บ่ สุ กิน
หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ จังได้กะ ถ้าเขามารับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวบ้านนาครับบ้านสวน โอ้ย คือมัดดีแท้
ตัดรถ
บ่ได้ใส่หมดไงมันสิ หลายโพด
อืมกูเห็นออกเลย ลูกมันแม่นคุ้มหรอบ่
ผมดอก เขาก็
ลุงยังบ่ได้ใส่ผงนัวเลยเด้ลุงยังบ่ได้ใส่ผงนัวเลยเด้
ไปเอาซ้อนมาอีกใบดิ อันนี้มัน ไป
เขามันมีแต่เขา
เออ เราจะปรุงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มันมีแต่เขาปูตำมาแหลกมั้งเนี่ย
ข้าวคั่วครับ ผู้ใดตำเนี่ย
อะไรปู
ผู้ตำใช่ตำกุ้งหรือเปล่า
มันจะมี พริกเผ็ดบ่น่ะมึงบ่ จักเผ็ดบ่เผ็ดละ
พริกป่น ว่ะ น้ำปลาไม่ลงไป มีเกลือป่ะล่ะ
เกลือใส่ไปนี่เขาบ่ใส่อยู่เนาะเขาใส่น้ำปลา
ผงนัว มีบ่เอาน้ำปลามากระไดมา
โอ้ยจะเกลืออะไรไม่จัก
เอาน้ำปลามากระไดมา
อย่างนี้แล้วเขากินของตัวเย็น
ใช่น้ำปลากระไดว่าเป็นยัง น้ำหอมใส่ปะ
ลุงสิบ่ไปบ่มันเฮ็ดงานวะลืมไปลุงเฮ็ดงาน
หืม ไปใส่
งานวัด
หืม
งานวัด
โอ้ย
นกน้อย
ลุงบ่ได้ไปดอกลุงเฮ็ดงานเจ้
เขากระดึกบ่
ออกกะดึก มันอันนี้
ทีนี้ก็ไม่ติดลิขสิทธิ์ไงนะลุง
เออ เสียเงินดิ <laughs> ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยใส่เข้าไป
อยู่โรงงานลุงมีขวบเครื่องครัวบ่
บ่มีแล้ว
แผนกผู้ใด
โรงงานสิไปมีได้จั่งใดเนาะ
แผนกผู้ใดมี
ไปแดกไผคือบ่ถามบักโอซั่น
แผนกเพิ่นบอกมี
<laughs>
โคกมีบ่โคกมีเนาะ
อืม
โจ๊กบ่โจ๊กดิ เดี๋ยวคุยเรื่องเข้าไป อยู่วัวอีกคุยถึงว่า
นี่ ใส่ใบบัก ใบบักเวอร์
กูด บักกูด
ใบบักนาว
เอาบักกูดนี่บ่
บ่มีบักกุดมัดบักกุด ตายแล้ว ต้นบักกุดตายแล้ว
มันใส่ได้นี่บ่ลุง
อืม
มันใส่ได้น้ำมันอยู่ข้าง
ใช้ได้ หอมเหมือนกันนะ
แต่ว่ามีลุงก็บ่ใส่เลย น่าจะมาเล่นเกี่ยวมาโอ้
เรียบร้อย
เอาพี่ เอาไปแกม
ลุงพี่
เออ
ลงมาได้ไหน
เดี๋ยวใช้ถ้วยไว้จานไปนี่ลูก
ใส่จาน
นี่ใส่นี่ก็ได้เฮ็ดเป็นถาดพักนี่เออ
เขาขอไอ้ตำเองบ่
ก้อยเด้อพี่น้องเด้อก้อยเนื้อมื้อนี้ กินกับหน้ากับหลานชาย
ผู้เขาขอผู้ตำนั่นเลย
แม่น หอมดีเห็นบ่
บัวมันบ่ละเอียด
เว้ยโอ้ยมาวางแต่เนาะบาดนี้
มันบ่ละเอียด
โอ้ยคนที่ว่าสิว่าหอมบัดนี้ว่ามาบ่หอมมันแม่
มันบ่ละเอียด
บ่หอมเลยบ่ โอ้ยบ่เป็นตากินแล้วฉันว่าจังซั่น ก็เลยบ่บ่หอม
นี่พี่น้อง แข็งๆครับ แซ่เลือด
จบบ่ จานเป็นจะได้
จัง
บาเดี๋ยว จะไปกับแต่ที่เล็กเลยมันจ้ะ
แซ่บ ชิมมึงดิ บีม
ก่อนมา
แต่ร้าน
เอานะ
เป็นไงรสชาติ
มึงบอกเขาปากเลยมึงเลย
ไอ้นี่ผักสด
ใช่ป่ะ
แต่จะ
เออ แดงแป๊ดเลย
ฮะ
ของหัวกับเหมือนก้อนเหมือนฟินเหมือนฟิน
โอ้ยเจ้าว่าเขาครัวกูเด้อ
เอาไปเก็บเออไป
ของแซ่บเด้อ โอเคยังโอเคจะได้เอาเขานำมากิน โน่เจ้ามันมาลูก
ต้องไปเยอะเหรอ
อืม เล็กหน่อยนะ
แบ่ง นี่ครับ
เล็กหน่อย
เสร็จแล้วเรียบร้อยครับเมนูหลากหลายพี่น้องเอ้ยผักก็เยอะแยะครับนี่ กินข้าวกับหลานครับ
เหนียว
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เหนียว
นี่ บีมนักตกปลาพะนะ
กินเลยเหรอเนี่ย
ช่อง
โอ้
มากินข้าวกับหน้ากับหลานครับ
ขา ปวด ยิบเลย
แบ่งไว้มันอ่ะ เออ
อันนี้ก็ข้าวเหนียวเอาไปกิน
ก็เหนียวเลย
ข้าวเหนียว โอ้ยขากูมันเริ่มมีอาการบ่ดีแล้ว
เป็นยังไงอีกแล้วเนี่ย สวัสดีครับ
บอกไป
ข้าวเหนียวกรอบข้าวเหนียวไม่ยังกินไหม
มาเอฟ มาบ่หอด โอ้ กินจำกุ้งเด้อ
พูดได้กุ้งอีกก็บ่
ได้แล้ว
เมื่อวานนี้ลงเมื่อวานนี้ลงมาให้ได้เบ็ดดาวมา
อืม
พายเรือไปนะ แอบเบื้องหลังหนึ่งโหนี่ติ่มไหม
อืม
ใบหมดละ
ผักใส่หน่อยพี่น้องเอ้ยงามเฮียงเลย ตำกุ้งครับ
รับส่งเนอะ
ที่ไหนกินข้าวใหญ่บ่ได้ ที่ไหนกินข้าวใหญ่บ่ได้
เป็นยัง
เป็นฮอนได้
เป็นฮอนใน
เริ่มปวดขาแล้วกู
ออกจางๆเลย เรียกไปกินเข้มผลไม่รู้นะก็ดีป่ะน่ะ
เดี๋ยวปะ
ยังว่าทันได้ซีมเลย
ลองมา
ว่าเขาใส่น้ำปลาอะไรเลย
อืมเว้ย กูหิวของจะได้หรอ ไปเมืองนครพนม ซื้อมาลอยหนึ่งเว้ย <laughs> มือไปกับโป้มเลยล่ะ
อันไหน
นี่ล่ะก้อย พวกบักเอบักบี บีม ก็บ่กินกันนำ บักปัดก็บักเสียมสองคน
ควายก็ว่าก็ยังเหมือนมือบักเหี่ยวมาบ่ปานใดเนาะ
แม่ง อืม จับ
ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยหน้าแล้วปลูกครับเนี่ย
ความสูงยังงามเลย ออม อยากกินนะ มันตั้งแต่มันติดมืออย่างเดียวเนี่ยนะ
เก่าก็
อืม
แบบบางแง่งว่ะ นึกไปเอามันจะพูดไปเอาพวกหนูบ่
ไปบ่มันนี่มี
ไปวะ
บ่
ปวดเช้า
อืม ลองครับ
อืม
อืม
เห็นปู เห็นปูแหละอืมไปเลย
อืม
ยังบ่เห็นละ
อืม
อืมอืม กลางเนี่ย อืม
ถ้าเกลือตัว ย่างแซ่บ ปลาเค็งตัวใหญ่ๆ มัดตัวนั้น
โสซ้ำเนี้ยนกปล่อย
ปล่อยมันเหนียว
ปล่อยลูกอากลับมองดูเดียวบักจอบไว้อะ
จับบ่เมื่อวานความอะไร
แซ่บอยู่ครับ
อืมมาตัวนั้นน่ะบีเอ้ย
คลิปเดียวลงยังคลิปเดียว
ฮะ
คลิปเดียว
ลงแล้ว
มันคือบ่เห็น
ว่าปลาแหลไปลง ลงแต่อันที่ ไอ้ไอ้เหี่ยวมาน่ะ
จักจักเดือนมันจักไปลง
ก็ลูกไป
หนูครับ
โอ้แซ่บอยู่เด้อ ผักไชสดๆเลย เอาเลยพี่พี่ดูก่อน
ตัวไม่กินก็หลับปลาแล้วก็หลับเนี่ย
ฮะ
แล้วกินแล้วก็หลับปลาก็หลับเนี่ย งานไปงานไปตกปลามาหลับ
นั่นคือว่าเสียโอลาปลาอยู่แม่นบ่
แม่ มืออะไรตึกปลามา ไปนอนค้างคืน
เลิกงานมาครับ ก็ได้มากินข้าวครับเนี่ยร้านไส้ นี่ก็ร้านอันนี้หน้าครับ ก็เลยมา กินข้าวอยู่บ้านหน้าครับ หลากหลายเมนูครับผม ตำกุ้งหน้าแล้วตำมาแซ่บเนาะ จับมาเลยอ่ะ
เฮ็ดปีนี้บ่มี
ผักสด
ลุงเฮ็ดปีนี้บ่มีเนาะเนาะไม่ได้ไปหาเฮ็ดเนาะ
ๆอืม
ต้นนี้มันเกิดใหญ่แล้วมันบ่มีดอก
โอ้ปีที่แล้วเก็บมัน มันก็ยุ่งกัดหมดอ่ะ
อันไหน
เฮ็ด
อืม ปีนี้บ่ได้บ่ได้ไปเก็บพืชบ้านอ่ะ
มันมีน้ำ
โอ้ ปีที่แล้วเขาไปก็บีมมาบีมเนาะ
อืมเขาไปเจอเลยเดี๋ยว เจอเก็บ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  เดี๋ยวถุงแล้วลุงน้ำปีที่แล้ว
ขึ้นเต็มอยู่เนาะเป็นเป็น เจ้าอยู่วางไงเนาะดอกตูมหน่อยๆเนาะ
ยุ่ง ยุ่งกับแห้งหลาย
เออ โอ้ย เดี๋ยวตรวจร้านกันพร้อมกัน นุ่งมันหลาย
อันนี้นะปีปีที่แล้วอ่ะเฮ็ดทั้งเฮ็ดหลายยุ่งกับหลาย เข้าไปเขาไปสุดนะลุงเนาะ
ปีนี้เงียบกิ๊บเลย
มันมีคนหาเลย
เออ
คลิปเรียวคนที่ตามลุงจะคนอ่ะ ถึงพัน
เฟซบุ๊กเรียวเหรอ หาพัน
โอ้อะไรดีล่ะ YouTube อ่ะ
มักโบเขามันเขาดึกตลอดเลยบ่นะ
อืมเขาเขาดึงกันเดียว
อ้าวไปยัง
อาจจะไม่
มันออกแล้ว
ฮะ
มันออกแล้ว
ออกแล้ว บ่
เขา ให้มันลงกาเสาแล้วแต่มันบ่ออกมันเลยเขากาเสาแล้ว
บ่ แซ่บบ่บิ่ม
อันเดียว
แซ่บเนาะ กินเอา อืม
เริ่มปวดแขวอีกแล้วคุยได้ถอนแขวอีกแล้ว
อืมปูอยู่วันจะปูเถอะ
อืมเป็นยังไงวะ
จังใดก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ได้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจนำเด้อครับเด้อนี่แหละครับมากินของบ้านหน้าครับ กับหลานชายนี่กางเกงสีม่วงเนี่ยอ่ะสวัสดีครับหน่อยเร็ว ครับสวัสดีครับ ฝากคลิปต่อไปนำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ